สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์ หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะ ตอนนี้ เรามาเริ่มนะคะ จากคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ สิบไม้เท้า สามเหรียญ The Empress นะคะ ราชินีดาบ วันนี้การงานนะคะ งานเยอะนะคะ เรียกว่าความรับผิดชอบสิ่งต่างๆนะคะ คุณทำได้ดีนะคะ วันนี้การงานนะคะ ราบรื่นดีนะคะ แต่อาจจะเหนื่อยนิดนึงนะคะ สำหรับใครหลายๆคนนะคะ สิบไม้เท้า ราชินีดาบนะคะ เข้มแข็งมุ่งมั่น อดทนนะคะ งานหนักงานเหนื่อยคนวันอาทิตย์ไม่กลัวอยู่แล้วนะคะ นะ โดยเฉพาะใครที่ทำประเภทโกดังโรงงานใหญ่ๆ บางคนเกี่ยวข้องกับก่อสร้าง มีโอกาสยกของหนักๆได้ด้วยนะคะ แต่คุณอดทนนะคะ เขาเรียกว่ามุ่งมั่นอดทนนะคะ เข้มแข็งนะคะ มีบางสิ่งบางอย่างต้องตัดสินใจนะคะ สำหรับ บางเรื่องนะคะ การพูดการคุยการติดต่อการเจรจาการสื่อสารนะคะ จะได้รับข่าวดีนะคะ การค้าการขายลูกค้าเก่าๆ ลูกค้าประจำ ลูกค้าใหม่ๆ จะแวะเวียนเข้ามา วันนี้จะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะขอให้ใช้คำพูดให้เป็นประโยชน์ พูดดีๆกับลูกค้านะคะ ลูกค้าจะชอบในเวลาในในขณะที่เราพูดนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตา ผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่โดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิง ถ้าเป็นคนผู้ชายก็เรียกว่านารีอุปถัมภ์นะคะ อาจจะเป็นคุณภรรยานะคะ ส่งดวงหรือคุณแม่ก็ได้นะคะ คนที่รักเรา คนที่เป็นห่วงเราก็ได้ด้วยนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ คนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะ มีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะ มีโอกาสขวากท้องขวากครรภ์นะคะ หรือว่ากินทานอาหารร่วมกันได้ด้วยนะคะ คนโสดนะคะ จะมีแม่สื่อแม่ชักแนะนำชักจูงให้รู้จักนะคะ บางคนเจอกันในสายงานก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ โชคลาภเลขมงคลจากไพ่ยี่สิบสี่มีเลขศูนย์สามสามศูนย์นะคะ ศูนย์สามสามศูนย์นะคะ ต่อไปนะคะ คนวันจันทร์ สี่เหรียญ ช่วงนี้นะคะ คนวันจันทร์ด้านของการเงินนะคะ ประหยัดมัธยัสถ์นะคะ เรียกว่ารู้จักคุณค่าของการเงินมากขึ้นนะคะ บางคนถ้าไม่มีความจำเป็นอะไรในช่วงนี้นะคะ แทบจะไม่อยากจะใช้อะไรเลยนะคะ หรือการเงินนะคะ อาจจะตึงๆมือได้ด้วยเหมือนกันนะคะ สี่ ไม้เท้านะคะ การงานนะคะมีความมั่นคงนะคะ The Lover นะคะ ช่วงนี้นะคะจะพูดจะคุยจะติดต่อจะเจรจาอะไรกับใครนะคะ ในเรื่องของการงานหรือสิ่งต่างๆ เขาเรียกว่าจะได้ดีนะคะ หรือว่าใครที่รองานอยู่นะคะ ก็จะประสบผลสำเร็จนะคะนะขอให้ใช้คำพูดให้เป็นประโยชน์นะคะนะ The Lover เขาเรียกว่าคำพูดมีเสน่ห์นะคะนะช่างพูดช่างคุยช่างเจรจาช่างสื่อสารช่วงนี้นะคะเขาเรียกว่าความสำเร็จจะได้จากคำพูดของเรานะคะ The Fool มีดวงเดินทางนะคะ บางคนเกี่ยวข้องกับการงานนะคะทำงานไปด้วยพักผ่อนไปในตัว หรือบางคนก็มีโอกาสไปพักผ่อน ร่วมกับคนรักกับคนในครอบครัวก็ได้ด้วยนะคะ นะการเงินนะคะมักจะหมดไปกับการซื้อความสุขให้กับตัวเองนะคะ The Fool นะคะเขาเรียกว่าบางคนหมดไปกับคนในครอบครัว หมดไปกับคนที่เรารัก หมดไปกับคนที่เราเป็นห่วงนะคะ ประหยัดยังไงก็ต้องมีเหตุให้ต้องใช้นะคะเขาเรียกว่าหมดไปกับคนที่เราเขาเรียกว่าเรารักเราก็ ถึงจะหมดเราก็มีความสุขนะคะ ส่วนทางด้านของ สุขภาพช่วงนี้ระวังการเดินสะดุดหกล้มชนโน่นชนนี่ฟกช้ำดำเขียวด้วยความไม่ระวังนะคะ ความรักนะคะของคนที่มีคู่ครองนะคะ ก็มีโอกาสพักผ่อนร่วมกันกินทานอาหารร่วมกันนะคะ คนโสดนะคะ บางคนอยู่ในห้วงของความรักเพิ่งเจอเพิ่งเจอเพิ่งปิ๊งหรือบางคนยังรักสนุกยังไม่อยากจะผูกมัดผูกพันอะไรกับใคร อาจจะแค่คุยไปเรื่อยเปื่อยนะคะเขาเรียกว่ายังไม่โฟกัสนะคะ โชคลาภ นะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ เลขที่บ้านจะให้โชค ส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีหมายเลขสี่สี่ หกศูนย์นะคะ สี่สี่หกศูนย์นะคะ ต่อไป คนวันอังคาร สองเหรียญช่วงนี้การเงินคนวันอังคารนะคะ หมุนติ้วๆเลยนะคะเขาเรียกว่าเข้าซ้ายจ่ายขวาได้มาจ่ายไปนะคะ มีโอกาสกดบัตรเครดิตนะคะ มีโอกาสหยิบยืมการเงิน หรือบางคนก็อยู่ในช่วงของการ โดนเป็นหนี้นะคะ โดนทวงหนี้นะคะ The Death เข้ามาประกบตัวนะคะ เครียดนะคะ เครียดหลายๆเรื่องนะคะเขาเรียกว่าเครียดเครียดเกี่ยวกับด้านของการเงิน เครียดเกี่ยวกับด้านของการงานนะคะนะมี The Death ขึ้นมาก็มีปัญหาแล้วนะคะ เรื่องการงานมีโอกาสเปลี่ยนงานนะคะ มีโอกาสเขาเรียกว่าจุดหักเหนะคะ เกี่ยวกับด้านของการงาน แต่คุณก็มีโอกาสได้งานใหม่นะคะ นะหกไม้เท้านะคะชัยชนะนะคะ บางคนอาจจะเปลี่ยนแค่ตำแหน่งก็ได้นะคะ หรือว่าใครที่รองานอยู่นะคะ จะได้ดีนะคะ จะได้รับข่าวดีเจ็ดดาบนะคะ นะช่วงนี้นะคะ ด้านของการเงินนะคะเขาเรียกว่าต้องรัดเข็มขัดบ้างนะคะ นะบางคนหมดไปกับ การพนันนะคะ เล่นหวยเล่นหุ้นเล่น เขาเรียกว่าการพนันในออนไลน์ได้ด้วยเหมือนกันนะคะต้อง ต้องพยายามก็เรียกว่าต้องต้องรอบคอบนะคะในเรื่องของการเงินรวมทั้งนะคะมีโอกาสกดบัตรเครดิตนะคะมีโอกาสหยิบยืมนะคะ ส่วนใครที่ อยู่ในช่วงของการ เป็นหนี้นะคะนะช่วงนี้นะคะอาจจะโดนเจ้าหนี้นะคะทวงหนี้ได้ด้วยนะคะ รวมทั้งระวังของสูญของหายนะคะ นะมีโอกาสการโดนลักเล็กขโมยน้อยนะคะเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะต้องระวังต้องรอบคอบนะคะ ส่วนทางด้านของ สุขภาพช่วงนี้นะคะระวังโรคเครียดนะคะ นะเขาเรียกว่าอา อาจจะทำให้เรามีอาการเขาเรียกว่าปวดหัวไมเกรนนะคะความดันนะคะได้ด้วยนะคะบางคนนะคะมักจะเกี่ยวข้องกับ โรงพยาบาลหมอนัดอยู่หรือเปล่านะคะถ้าไม่ได้เกี่ยวกับตัวเราก็อาจจะมีโอกาสเดินทางไปเยี่ยมคนป่วยหรือว่ามีโอกาสเดินทางไปร่วมงานศพบางคนก็อาจจะช่วงนี้อาจจะเกิดอาการเครียดๆก็อยากไปทำบุญลงศพนะคะหาเวลาไปทำบุญบ้างนะคะนะเกี่ยวข้องเกี่ยวข้องกับโลงศพหรือว่าเกี่ยวข้องกับคนเป็นคนตายนะคะจะเสริมดวงนะคะให้กับตัวเรานะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะ ช่วงนี้นะคะความรักของคนที่มีคู่ครองใครบางคนมีบางสิ่งบางอย่างปกปิดซ่อนเร้นคนรักคู่ครองนะคะ บางคนนะคะยักยอกปกปิดเกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะหรือบางคนก็แอบมีคนแอบคุยอยู่หรือเปล่านะคะ ส่วนทางด้านของคนโสดนะคะคนโสดในช่วงนี้นะคะใครบางคนนะคะแอบส่องแอบมองนะคะคนที่ มีเจ้าของหรือว่ามักจะมีคนที่มีเจ้าของเข้ามาพัวพันด้วยนะคะช่วงนี้นะคะนะก็เราก็ต้องดูให้ ดีๆนะคะ โชคลาภนะคะ อายุของคนเสียชีวิตจะให้โชคส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีมีเลขสอง สาม หก เจ็ดนะคะ สอง สาม หก เจ็ดนะคะ คนวันพุธ คนวันพุธนะคะ คิงถ้วย สี่ ดาบนะคะ เก้าไม้เท้า เจ้าชายดาบวันนี้การงานนะคะของคนวันพุธนะคะมีปัญหานะคะบางคนนะคะ เหนื่อยๆกับงานนะคะนะอยากพักผ่อนนะคะอยากลาออกอยากลาหยุดนะคะอยาก รีแลกซ์นะคะอยากลาพักร้อนนะคะหาเวลาไปพักผ่อนบ้างนะคะนะส่วนใครที่รู้สึกเครียดๆนะคะ นะเราจะได้ ชาร์จแบตให้กับตัวเองนะคะเติมแบตเตอรี่ให้กับตัวเองนะคะกลับมาจะได้มีพลังในการเริ่มงานใหม่นะคะนะมีโอกาสที่จะได้พักผ่อนนะคะนะสี่สี่ดาบบางคนอาจจะอยู่ในช่วงของการรอคอยบางสิ่งบางอย่างนะคะรอจังหวะรอเวลานะคะรอโอกาสได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ณช่วงนี้นะคะถ้าใครที่มีลูกน้องมีบริวารนะคะ ให้ระวังคนที่มีอายุน้อยกว่านะนะคะจะนำความเดือดร้อนมาให้เรานะคะ หรืออาจจะลูกน้องนะคะออกกระทันหันก็ได้นะคะมีเหตุให้เราต้องเครียดเครียดมีเหตุให้เราต้องเปลี่ยนลูกน้องบ่อยๆได้ด้วยเหมือนกันนะคะหรือบางคนนะคะจะได้รับข่าวคราวจากบุตรหลานบริวารแต่อาจจะเป็นข่าวที่เราต้องเข้าไปเคลียร์ปัญหานะคะให้กับบุตรหลานบริวารแต่คุณเคลียร์ได้นะคะ King of Cup นะคะ King King ถ้วยนะคะก็เรียกว่าเราจะเข้าไปช่วยเหลือบุตรหลานบริวารได้นะคะนะด้วยความสามารถของเรานะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตาช่วงนี้นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือนะคะถ้าเรามีอะไรนะคะปัญหาอะไรบางคนนะคะก็ให้มองหาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะอาจจะเป็นคุณพ่อนะคะคุณพี่หรือว่าคนที่รักเราคนที่เป็นห่วงเรานะคะจะให้ความช่วยเหลือเราได้ในเรื่องของการเงินนะคะรายจ่ายเยอะนะคะนะอยู่ในช่วงของการบางคนนะคะต้นพังหนี้พังซ่อมแซมนะคะหรือว่าเกี่ยวกับบุตรหลานบริวารนะคะนะเกี่ยวกับ ลูกน้องนะคะทำให้เราต้อง เรียกว่าความทุกข์ของลูกหลานบริวารหรือความทุกข์กับของลูกน้องก็อาจจะเป็นความทุกข์ของเราไปด้วยนะคะได้ด้วยนะคะน้ำเครียดๆนะคะ ส่วนทางด้านของ การงานช่วงนี้นะคะอาจจะนิ่งๆไปบ้างนะคะ นะก็เรียกว่าการตลาดอาจจะเงียบเหงาไปบ้างนะคะ ส่วนทางด้านของ สุขภาพนะคะระวัง กระดูกหรือว่าการเดินชนโน่นชนนี่ฟกช้ำดำเขียวระวังของมีคมมีดบาดนะคะนะรวมทั้งระวังของคนที่มีอายุน้อยกว่านะคะ นะเราก็ต้องเรียกว่าถ้ามีอะไรก็ขอให้เราถอยห่างมานะคะกับวัยรุ่นใจร้อนนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะความรักของคนที่มีคู่ครองช่วงนี้นะคะอาจจะด้วย ปัญหาบางสิ่งบางอย่างนะคะนะทำให้เรารู้สึกเหนื่อยๆกับคนรักนะคะหรือว่าไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ คนโสดนะคะช่วงนี้นะคะจะโฟกัสเรื่องการ เงินหรือว่าการงานเสียมากกว่านะคะ โชคลาภ เลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขศูนย์สี่ เก้าศูนย์นะคะศูนย์สี่เก้าศูนย์นะคะ คนวันพฤหัส ห้าถ้วย เดอะเดท โห คนวันพฤหัสวันนี้เป็นอะไรเครียดนะคะ เขาเรียกว่ามีความกังวลใจกับปัญหาหลายหลายสิ่งหลายหลายอย่างนะคะนะบางคนก็เครียดเกี่ยวกับด้านของการงานนะคะ หรือว่าเครียดเกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะนะการเงินที่รายจ่ายค่อนข้างจะเยอะนะคะ มีโอกาสเปลี่ยนงานนะคะสำหรับใครบางคนรู้สึกเหนื่อยๆกับเพื่อนร่วมงาน รู้สึกน้อยอกน้อยใจกับเพื่อนร่วมงาน หรือบางคนก็เกี่ยวข้องกับ น้อยอกน้อยใจหัวหน้างานนะคะ มีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะ ช่วงนี้นะคะ นะก็เรียกว่าชีพจรลงเท้า การโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่ การโยกย้ายเปลี่ยนแปลงสถานที่ทำงานนะคะ บางอารมณ์ก็ยังอยากจะอยู่ต่อ บางอารมณ์ก็อยากย้ายนะคะ แต่ยังไงก็มีดวงย้ายอยู่แล้วนะคะ เขาเรียกว่าจุดหักเหนะคะ แต่คุณก็ได้งานใหม่นะ ถ้าการถ้ามีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะ เขาเรียกว่าได้งานใหม่ได้ที่ใหม่นะคะ หรือว่าใครที่รองานอยู่นะคะ เครียดเรื่องงานอยู่ก็จะได้รับข่าวดีนะคะ ด้วยอิทธิพลของราชินีไม้เท้านะคะ นะช่วงนี้นะคะ ต้องระวังเกี่ยวข้องกับปัญหาสุขภาพด้วยนะคะ บางคนกังวลเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพของตัวเองนะคะ หมอนัดอยู่หรือเปล่า มีโอกาสเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาล กินยาหาหมอนะคะ คุณผู้หญิงนะคะ มักจะเกี่ยวข้องกับมดลูก บางคนประจำเดือนมาไม่เป็นเวลาเวลานะคะ หาเวลาไปตรวจเช็คสุขภาพบ้างนะคะนะเกี่ยวข้องกับให้อ่าก็เรียกว่าเกี่ยวข้องกับมดลูกนะคะนะก็ ต้องอย่าอย่าอยู่เฉยนะคะ ต้องดูแลสุขภาพนะคะ ช่วงนี้นะคะ รวมทั้งนะคะ บางคนจะได้รับข่าวคราวการ เป็นการตายของใครบางคนนะคะ มีโอกาสเดินทางไปร่วมงานศพ งานวัดมงคลนะคะ หรือบางคนก็เครียดเครียดก็อยากไปทำบุญลงศพได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของ การเงินนะคะ การเงินมีแต่รายจ่ายนะคะ ช่วงนี้นะคะ หรือว่าวันนี้เขาเรียกว่ามีการเงินที่ต้องใช้จ่ายออกไปนะคะนะโน่นพังนี่พังโน่นเสียนี่เสียนะคะ นะก็ก็เรียกว่ารายจ่ายที่ต้องอรัดเข็มขัดนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะ ความรักของคนที่มีคู่ครองช่วงนี้นะคะ อาจจะด้วยปัญหาหลายหลายสิ่งหลายๆอย่างนะคะ เข้ามาให้เราต้องขบต้องคิด บางคนน้อยอกน้อยใจคนรักคู่ครองนะคะ นะมีปัญหาเข้ามาให้ บางคนนะคะ อาจจะ ถึงขั้นบางอารมณ์ก็อยากเลิก บางอารมณ์ก็ยังอยากจะอยู่ต่อนะคะนะหรือบางคนนะคะ อาจจะปรับทุกข์ด้วยกันก็ได้นะคะเขาเรียกว่ามีปัญหาเข้ามาหลายๆอย่างทำให้เราต้องเข้าหันหน้ากันมาปรับทุกข์กันก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของคนที่เป็นโสดนะคะ คนโสดในช่วงนี้นะคะ บางอารมณ์ก็อยากอยู่คนเดียว บางอารมณ์ก็อยากมีคู่นะคะ โชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ อายุของคนเสียชีวิตนะคะ ช่วงนี้นะคะ จะให้โชค ส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีมีเลขห้า สาม สี่ศูนย์นะคะ ห้าสามสี่ศูนย์นะคะ ต่อไปคนวันศุกร์ โอ้ยคนวันศุกร์สิบเหรียญนะคะการเงินดีมาก นะคะเขาเรียกว่าจะมีโอกาสได้รับโชคนะคะรับเงินก้อนใหญ่นะคะบางคนอาจจะมีงานใหญ่เข้ามาบางคนมีโอกาสซื้อบ้านใหม่นะคะเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะนะซื้อบ้านใหม่หรือว่าการ แลกแลกขายนะคะก็เรียกว่าการ ซื้อขายแลกเปลี่ยนนะคะเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์หรือว่ากู้แบงก์กู้ธนาคารก็จะได้รับข่าวดีนะคะช่วงนี้มีโอกาสเดินทางไปปฏิบัติธรรมนะคะบางคนอาจจะ กำลังจะเข้าสู่ช่วงเข้าพรรษานะคะอาจจะไปวัดนะคะไปพัก นอนอยู่ที่วัดได้เลยนะคะพวก แปดถ้วยนะคะเจ้าชายถ้วยนะคะมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปปฏิบัติธรรมไปสวดมนต์นะคะไปทำบุญนะคะนะเขาเรียกว่าจิตใจดีงามนะคะช่วงนี้จะทำอะไรคนวันศุกร์มักจะมีความละเอียดแล้วก็รอบคอบมากขึ้นนะคะมีสติมากขึ้นนะคะ นั้นมีโอกาสที่จะได้ เดินทางทั้งกลางวันกลางคืนนะคะบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับด้านของการงานก็ได้ด้วยนะคะการพักผ่อนที่ไม่เพียงพอนะคะช่วงนี้นะคะตื่นเช้านอนดึกนะคะต้องพักผ่อนเยอะๆนะคะระวังความดันไมเกรนนะคะวิงเวียนศีรษะนะคะมึนๆงงๆในเรื่องของการงานการเงินดีนะคะนะมองโดยรวมแล้วคนวันศุกร์ดีดีมากนะคะส่วนทางด้านของ ความรักนะคะช่วงนี้มีโอกาสพลัดพรากนะคะอาจจะด้วย การงานที่อยู่กันคนละที่ นะคะหรือบางคนก็เขาเรียกว่าอาจจะปลีกวิเวกไป ปฏิบัติธรรมก็ได้ด้วยนะคะแต่ก็เขาเรียกว่าเป็นเป็นการ พลัดพรากที่ ที่ไม่ได้ทำให้เรามีความทุกข์อะไรนะคะส่วนทางด้านของคนที่เป็นโสดนะคะคนโสดในช่วงนี้นะคะบางคนยังโหยหากับอดีตอยู่นะคะเขาเรียกว่ายังไม่ปล่อยวางนะคะกับอดีตนะคะ แต่สำหรับใครบางคนก็เรียกว่าจะมีคนเข้ามาแต่เป็นคนที่มีอายุน้อยกว่านะคะมีโอกาสเข้ามานะคะในชีวิต โชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะจะมีโชคมีลาภจากบ้านเลขที่นะคะมีสิบเหรียญนะคะ เลขมงคลจากพระยิปซีมีเลขศูนย์แปดสี่ศูนย์นะคะศูนย์แปดสี่ศูนย์นะคะ คนวันเสาร์นะคะ The Hierophant สิบถ้วย เจ็ดดาบ แปดดาบ ช่วงนี้คนวันเสาร์นะคะ เดินทางไปไหนในช่วงนี้นะคะ จากแคล้วคลาดปลอดภัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาดวงชะตานะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรัก ให้ความเมตตา บางคนนะคะ มีโอกาสที่จะได้เดินทางไปวัด ไปทำบุญนะคะ ไปปฏิบัติธรรมนะคะ นะเขาเรียกว่าอยู่ในช่วงของเข้าพรรษานะคะ จิตใจดีงามนะคะ นะ อยากไปวัด อยากไปสวดมนต์ อยากไป ก็เรียกว่าอยากไปขอพรนะคะ นะ ก็จะเป็นสิ่งที่ดี ไปกับคนรัก ไปกับคนในครอบครัวนะคะ ไปกับคนที่ถูกใจ ไปกับคนที่รู้ใจนะคะ สิบถ้วยนะคะ เกี่ยวข้องกับความรักความผูกพันในครอบครัวนะคะ เกี่ยวข้องกับคนหมู่มากนะคะ เจ็ดดาบ แปดดาบนะคะ นะ ก็ต้องระวังเกี่ยวข้องกับการเงินนะคะ ที่มีรายจ่ายรออยู่นะคะ แต่ก็เรียกว่า หมดไปกับคนในครอบครัว หมดไปกับคนที่เรารักไม่เป็นไรนะคะ รายจ่ายค่อนข้างจะเยอะนะคะ ส่วนทางด้านของ สุขภาพนะคะ ช่วงนี้นะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ บางคนเกี่ยวข้องกับปวดตามเนื้อตามตัวกระดูกปวดเข่านะคะ การเงินนะคะ มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามา หยิบมายืมการเงินนะคะ ขอความช่วยเหลือนะคะ นะ แต่เราก็เขาเรียกว่าในช่วงนี้นะคะ บางคนการเงินอาจจะรายจ่ายเยอะนะคะ แต่ยังไงก็จิตใจดีงามนะคะ อาจจะเป็นคนที่เรารักคนที่เราเป็นห่วง บางคนอาจจะปฏิเสธยากได้ด้วยเหมือนกันนะคะ รวมทั้งระวังของสูญของหายการโดนลักเล็กขโมยน้อยด้วยนะคะ มีโอกาสที่จะเขาเรียกว่า รวมทั้งการโดนเอารัดเอาเปรียบนะคะ นะ ด้วยความที่เราเป็นคนใจดีใจบุญนะคะ มักจะโดนคนอื่นเข้ามาเอารัดเอาเปรียบได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะ ความรักของคนที่มีคู่ครองนะคะ ช่วงนี้นะคะ มีโอกาสกินทานอาหารร่วมกันพักผ่อนร่วมกันนะคะ ส่วนใครบางคนนะคะ เขาเรียกว่ามีบางอย่างปกปิดซ่อนเร้นคนรักคู่ครองนะคะ บางคนปกปิดเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน แอบยักยอกเงินได้ด้วย หรือแอบมี คนแอบคุยอยู่หรือเปล่านะคะ ก็ได้ด้วยนะคะ แต่ก็ยังเป็นความรักที่ดีนะคะ แต่ก็ต้องระวังอาจจะโดน จับได้นะคะ ช่วงนี้นะคะ ส่วนคนโสดนะคะ จะมีคนเข้ามานะคะ แต่ก็ต้องดูเหมือนกันนะคะ เพราะคนที่เข้ามานะคะ อาจจะเป็นคนที่ มีเจ้าของหรือมีบางสิ่งบางอย่างปกปิดเราก็ได้ด้วยนะคะ หรือเป็นคนที่ คนโสดนะคะ บางคนอาจจะแอบส่องแอบมองนะคะ คนที่มีเจ้าของอยู่แล้วก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ นะเขาเรียกว่า เหลียวซ้ายเหลียวขวานะคะ แอบส่องแอบมองได้เลยนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวง เลขมงคลจากไพ่ยิปซีมีเลขห้าศูนย์เจ็ดแปดนะคะห้าศูนย์เจ็ดแปดนะคะ นี่คือดวงของคนวันเสาร์ก็จบลงแล้วกับคำทำนาย เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ